สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล แหมวันนี้เตรียมตัวพร้อมแล้วครับจะมาเรียนวิชาการปลูกส้มโอขาวใหญ่ที่แหล่งเพาะปลูกจริงๆจังหวัดสมุทรสงครามว้าว ครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับเป็นผู้ฟื้นฟูพันธุ์ส้มโอดั้งเดิมที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในอดีตครับให้กลับมาเป็นที่รู้จักและถามหาของผู้ซื้อนั่นก็เพราะว่ารสชาติที่แสนอร่อยและแน่นอนครับความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เมื่อมีเคล็ดลับวิชาดีๆอย่างนี้ครับก็เลยตั้งเป็นมหาวิทยาลัยภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเรียนรู้การเป็นชาวสวนส้มโอกันอย่างจริงจังเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปทำความรู้จักกับเกษตรไทยไอดอลที่น่ายกย่องของเรากันเลยดีกว่าครับไปกันเลย ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ในสวนแห่งนี้มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นแรกปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับถึงตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ด ปีแล้วโอ้โหอายุยืนเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับอย่างต้นนี้ที่เห็นครับไม่น่าเชื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วใช่ไหมครับคุณครู
ครับครับ
ปกติต้นส้มโอนี้เขามีอายุแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณครู
ถ้าไม่ใช้เคมีอยู่ได้นาน
อืม
บางต้นตั้งห้าสิบกว่าปีนะ อยู่ได้ครับ
โอ้ เหรอ
ต้นครับแต่ว่าถ้าใช้เคมีก็ประมาณสักไม่เกินสิบสองถึงสิบห้าปีก็จะเริ่มโทรมไปเรื่อย
แล้วอย่างต้นเนี่ยสามสิบเจ็ดปีอย่างเงี้ย
ๆอ่า
มันจะอยู่ได้อีกนานไหมถ้าปกติหรือมีวิธีการไหนที่ทำให้เขาอยู่ได้นานกว่านี้อีก
ถ้าเราตัดแต่งกิ่งนะยังเลี้ยงกิ่งกระโดงไว้ใหม่เนี่ยก็อยู่ได้อีก
เหรอ
ขอให้โคนดีก็แล้วกัน
ครูสมทรงแสงตะวันมีพื้นที่สวนทั้งหมด สิบห้า ไร่ปลูกไม้ผลหลายชนิดแต่ที่ปลูกมากที่สุดก็เห็นจะเป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นี่แหละครับเป็นสวนแรกของสมุทรสงครามที่ทดลองปลูกอย่างจริงจังแบบไม่ใช้สารเคมีทำมาต่อเนื่องจนผลไม้พันธุ์นี้เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากทั้งคนกินและก็คนปลูกครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยประมาณสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ไม่ค่อยนิยมปลูกกัน เพราะว่ามันไม่ดก
อื
ครับ
ม
อย่างเกษตรกรที่นี่ก็จะปลูกพันธุ์อื่นๆเช่นพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวจีบ ขาวแป้นขาวพวงมันดก แต่พันธุ์ขาวใหญ่นี่มันไม่เกินสามสิบผลต่อต้นต่อปี
อืม แต่ก่อนถือว่าน้อยถ้าสามสิบลูกต่อปีเนี่ยต่อต้นต่อปีถือว่าน้อย
ครับครับเพราะว่าอย่างพันธุ์อื่นนี่เป็นร้อยผล
อ๋อเหรอ
ต่อต้นต่อปีครับเป็นร้อยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่ยึดถือกันมานานเลย
ก็ตอนนี้ก็ยอมรับกันหมดแล้วครับ มันเป็นไม้เศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสงครามไปแล้วตอนนี้
อืม ครูสมทรงบอกว่าเดี๋ยวนี้ชาวสวนสมุทรสงครามปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่กันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและส่วนใหญ่ก็หันมาทำแบบไม่ใช้สารเคมี
ทำยังไงบ้างอะสวนกว้างใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช้สารเคมีเลยเหรอคุณครู
ครับ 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 คือผมต้องการที่จะเน้นเรื่องของเกษตรยั่งยืน
ครับ
แล้วก็ลดต้นทุนให้มากที่สุด
ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่ต้องใช้เคมี ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งสารเคมีทุกชนิดเราไม่ต้องใช้เลย
คุณครูมันไม่ต้องใช้จริงๆเลยเห็นเขาบอกแต่ก่อนออกดอกมามันก็ต้องฉีดบ้างอะ
ครับครับ ครับ ใช่เกษตรกรจะคิดอย่างนั้นครับ
นี่ ใช่นี่ไม่ต้องฉีดเลยเหรอ
ครับ แต่ผมจะมีวิธีการของผมเอง วิธีการก็คือการตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง พอกิ่งโปร่งแดดส่องถึงลมพัดผ่านเนี่ยนะ แมลงมันจะซุกตัวอยู่ไง นี่คือหลักธรรมชาติ
คุณครูตัดยอดให้แสงเข้ามาให้ลมโกรกโปร่งๆเนี่ยนะแล้วมีอะไรอีกเทคนิค
อ่า ครับครับครับ ตัดหญ้าให้แมลงวางไข่ซะ ตัดแบบเป็นหย่อมๆนะ ไม่ได้ตัดพร้อมกันหมดหรอก เพราะตัดไม่ทันหรอก
นั่นน่ะสิครับคุณครู
แล้วก็ตัดจุดนู้นจุดนี้จุดนั้น เขาก็จะวางไข่เตี้ยๆ เพราะว่าเขาท้องแก่จะไม่บินสูง ต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม อืม
ก็ช่วงเดียว เสร็จแล้วมันก็จะมีแมลงอีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าตัวห้ามตัวเบียนไง พอเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ย มันก็มาอยู่กับเราอยู่แล้วนะ ตามหลักธรรมชาติเนี่ย เพราะจริงๆนะธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้ไง
อืม
มันจะมีแมลงที่เกื้อกูลกันอยู่
พวกตัวห้ามตัวเบียร์นี้เหมือนพวกแบบแมลงเต่าทอง
นะครับ อ่า อ่า พวกเต่าทองแมงมุมพวกมด
อะไรอย่างนี้ไหม อืมครับ
อ่า กบเขียดเนี่ยอยู่กับเราหมด
ก็จะมาช่วยกินไข่พวกนี้
อ่า มันก็จะมากินไข่กินหนอนเงี้ย เตี้ยๆเงี้ย จัดการให้เราหมด
อ๋อพูดง่ายๆว่าเราอย่าเอาศัตรูพืชเนี่ยศัตรูผลไม้ไปอยู่ข้างบน
อ่า ครับ
ให้มันอยู่ข้างล่าง
ให้มันอยู่ข้างล่างซะ
เดี๋ยวก็มีแบบ
อ่า
นู่นนี่นั่นมากิน
ครับ ครับ
อ๋อนี่คือเทคนิคแค่นี้เลย
แค่นี้แหละง่ายๆอย่างเนี้ย ครับ
พูดง่ายๆก็คือใช้วิธีธรรมชาติครับให้สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจัดการควบคุมกันเองในสวนจึงมีสัตว์หลายชนิดช่วยกันกำจัดแมลงหมดปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชก็มาถึงเรื่องการบำรุงดินให้มีชีวิตครับนอกจากทำน้ำหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนแล้วนำมาผสมน้ำรดต้นไม้และก็ทำปุ๋ยเพิ่มสารอาหารให้กับส้มโอแล้วยังมีเคล็ดลับที่น่าสนใจอีกอย่างครับนั่นก็คือการปลูกพืชพี่เลี้ยง
อย่างที่เห็นอยู่นี่คือต้นทองหลางใช่ไหมครับคุณครู
ครับ ครับ
ที่บอกว่าปลูกแบบว่าเดี๋ยวใบเขาหล่นลง
อ่า
คลองตรงเนี้ยแล้วก็จะสะสมธาตุอาหาร
ครับ
แล้วค่อยวักขึ้นมา
อ่า สาเหลนขึ้นมา
นี่ปลูกนี่เขาปักกันอย่างนี้เลยเหรอครู
อ่า ใช้กิ่งปักชายตลิ่งนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชน้ำด้วยชอบน้ำ
คือปักอย่างเงี้ย
ครับ
ไปสักห้าหกปีเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ ครับ
ป้าใหญ่ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ปั้นเปลือกก็ได้ให้มันตายนะ
อ๋อ
เราไม่จำเป็นต้องตัดต้นหรอก ตายมันก็แห้งไปแห้งไป
ครับ
แล้วมันย่อยเร็วเพราะมันเป็นไม้เนื้อนิ่ม เป็นปุ๋ยอย่างดี
เห็นงี้ไม่ใช่ท่อนไม้ธรรมดานะครับผมปักและอนาคตจะสร้างปุ๋ยด้วย
ครับ ครับ
เออเอาเด้
อ่าครับ
สุดยอด
ครับ
ต้นทองหลางเป็นพืชตระกูลถั่ว รากนั้นช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดินครับ ส่วนใบที่ร่วงลงท้องร่อง ทิ้งให้เปื่อยเป็นปุ๋ย ตักขึ้นมาโปะโคนต้นแบบนี้ ถือเป็นอาหารชั้นดีของส้มโอเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้เก็บส้มโอขายได้ทุกวันครับชาวสวนมืออาชีพอย่างครูสมทรง
โอ้โหอยู่งี้เลยเหรอ นิ่งนิ่งหนักไหมคุณหนักไหม หนักครับเส้นเลือดขึ้นเลย
ก็แนะวิธีการเลือกส้มโอให้ด้วยนะครับ
ลองดูครับ
<laughs> เรียกไว้หนักวะ <laughs> หนักครับ
แล้วทำไมครูไม่บอกมันหนักขนาดนี้ คุณครูครับก่อนจะแกะผมถามหน่อยครับผม
ครับ
ดูแบบว่าลูกที่สมบูรณ์ควรค่าแก่การตัดเอามากินเนี่ยครับไปขายไปกินเนี่ยดูยังไง
ก็ดูที่ต่อมน้ำมัน
คือเม็ดเขียวเข้มๆเล็กๆเนี่ยเหรอ
อ่าห่างๆกันขยายออกถ้าทีจะอ่อนถ้าขยายออก
อ๋อ
จะแก่แล้วก็มีน้ำหนัก จับดูมีน้ำหนัก
น้ำ น้ำหนักว่าตอนตัดก็เห็นแล้วครับมันมีน้ำหนักคุณครูครับเก่งกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ครับ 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 ครับน้ำหนัก
เดี๋ยวแล้วอย่างด่างๆเนี้ยไม่เป็นไรเหรอคุณครู
ไม่เป็นไรธรรมชาติไง
ด่างข้างนอกแต่ข้างใน
อ่าข้างในเดี๋ยวดูเนื้อข้างในนะ
ได้ยินชื่อเสียงเรื่องความอร่อยของส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่มานานแล้วนะครับ
ครับ
มาถึงสวนอย่างนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ <laughs> แม่
ขาวจริงเลยอ่ะอันนี้เนื้อ
ก็ต้องขอลองชิมกันสักหน่อย
เห็นไหม
สวยมากเลยครับคุณครูครับแบบ
ครับธรรมชาติเลยครับครับ
ผมกินแล้วนะครับ
ครับเชิญฮะ
หวานกรอบอร่อยสดชื่นอ่ะสดชื่นและอากาศแบบเย็นๆนะอากาศเย็นๆกินส้มโอหวานๆเขาเรียกว่าอะไรวะหวานเย็น <laughs> คุณครูครับ
ครับ
บอกได้ไหมว่าทำไมส้มโอขาวใหญ่ของคุณครูเนี่ยถึงได้หวานกรอบอร่อยขนาดนี้
ครับ
ปุ๋ยอย่างเดียวไม่พอแน่เลยคุณครูมีอะไรไหมฮะ
อ่าครับ ช่วงที่ก่อนเก็บสักประมาณสองเดือน เราใส่ขี้แดดนาเกลือ
ขี้แดดนาเกลือที่ครูสมทรงพูดถึงก็คือตะกอนในนาเกลือละครับ เกิดจากการจับกันเป็นแผ่นของสาหร่าย ตะไคร่น้ำ และก็จุลินทรีย์ บางพื้นที่ชาวบ้านเรียกดินหนังหมา ได้รับการวิจัยแล้วว่ามีสารฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ตามที่พืชต้องการ ผลจากการใส่ขี้แดดนาเกลือ และทำสวนแบบธรรมชาติทำให้ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ของครูสมทรง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในงานเกษตรแห่งชาติถึง สาม ปีซ้อนเลยล่ะครับ โอ้โห สุดยอด ปกติแล้วส้มโอจะออกผลปีละครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ที่สวนของครูสมทรงเขาเก็บผลผลิตได้ตั้งปีละสี่ครั้ง นั่นก็คือช่วงปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์ศาสตร์จีน มีผลผลิตเก็บขายได้เยอะขนาดนี้ โอ้โหสุดยอด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากการสังเกตธรรมชาติของส้มโอละครับ แล้วก็นำระบบการจัดการน้ำเข้ามาช่วย ครูครับที่บอกว่าหลอกให้ส้มโอออกลูกแล้วแบบไม่ให้น้ำอะทำได้ยังไงนี่น้ำมันเต็มร่องอย่างเงี้ยคุณครู
ครับ ก็สมุทรสงครามเนี่ยมันมีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ
ครับ
ช่วงพอน้ำเต็มที่แล้วก็ลงพอลงแห้งแล้วก็ปิดไม่ให้น้ำเข้าเลย
หลอกหมดเลย
ครับทั้งขนาดเลยทั้งสวนเนี่ยนะ
คือตรงนี้จะไม่มีน้ำเลย
ครับครับเหลือประมาณห้าสิบเซนเพื่อปลาอยู่ได้
เลยเหรอ ปิดไว้นานไหมคุณครู
ประมาณ สามสี่ อาทิตย์
สามสี่อาทิตย์
ครับ
เป็นเดือนนะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
โหแล้ว
ครับ
แล้วมันไม่แห้งมันแบบ
ก็แห้งเลยต้องการให้แห้งให้ดินมันเนี่ยมันแตกระแหงรากฝอยจะได้ขาด โดยธรรมชาติครับ
อ๋อ หลังปล่อยให้ส้มโอขาดน้ำ สามถึงสี่ สัปดาห์ เรียกได้ว่าแกล้งส้มโอจนรากฝอยขาดใบเหลืองร่วง ครูสมทรงบอกครับว่าส้มโอก็จะตกใจกลัวจะตาย ทันทีที่เปิดน้ำเข้าท้องร่องและรดน้ำอย่างชุ่มฉ่ำวันเว้นวัน จากนั้นส้มโอก็จะแตกยอดออกดอกออกผลใหม่ เจ้าของสวนก็จะได้ผลผลิตรอบใหม่ ทำสวนส้มโอปีละสี่ครั้ง จึงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นเกินไปเลยนะครับ
คุณครูครับสวนส้มโอขาวใหญ่ของคุณครูสามสิบเจ็ดปีแล้ว
ครับ
เลี้ยงครอบครัวอยู่ได้
ก็อยู่ได้อย่างสบายๆเพราะว่าผมมีหลายอย่างไงไม่ได้ส้มโออย่างเดียวมีลิ้นจี่ด้วย
อืมครับ อืม
ครับ แล้วก็มีมะพร้าวตาลด้วย
ครับ
ทำแบบผสมผสานนะ
รวมๆกันผสมผสานกัน
อ่ารวมๆกันครับแล้วก็จะมีรีสอร์ทด้วย
คำแนะนำเกี่ยวกับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินตามวิถีอย่างเงี้ยเขาจะต้องคิดยังไงทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า ขั้นแรกคือต้องมีใจรักก่อนนะรักที่จะทำอาชีพเกษตร ข้อสองก็คือต้องทำเกษตรแบบยั่งยืน
ครับ
อย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งนะครับให้เพียงว่าเราทำยังไงให้มันอยู่รอดได้พูดง่ายคือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงท่านในหลวงนั่นแหละอยู่ได้อย่างดีเลยไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับเพียงแต่ว่าเออเราอยู่ได้รอดเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวมันก็ตั้งตัวได้เอง
อืม
นะครับมันใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะ เกษตรเนี่ยต้องมีการรวมกลุ่มกันร่วมกันคิดร่วมตัดสินใจและร่วมกันทำด้วยและเราก็แบ่งปันผลประโยชน์กันแชร์ความรู้กันมันจะทำให้อยู่รอดไม่ใช่ว่าเราเก่งคนเดียวอย่างของผมได้เป็นกลุ่มใหญ่เลยจะมีการประชุมทุกเดือน
อืม
ทุกวันจันทร์สิ้นเดือนจะมากันเต็มหมดเลยใครมีความรู้ใหม่ๆมาก็จะมาคุยกัน
อืม
นะครับใครทำสำเร็จเราก็จะถ่ายทอดกัน
นี่ฟังดูแล้วอบอุ่นดีนะคุณนะ
ครับ
ความตั้งใจจริงของครูสมทรงแสงตะวันที่จะทำการเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีเลยที่เป็นอันตรายต่อทั้งคนปลูกคนกินและสิ่งแวดล้อมสามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าทำได้จริงแล้วก็อยู่ได้นอกจากนี้ยังเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจเจริญรอยตามเราจะมีความภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าครูสมทรงแสงตะวันคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ละครับ